สวัสดีครับวันนี้นะครับผมทางร้านจะมาแนะนำนะครับลูกค้าที่ซื้อจอ Android ตรงรุ่นไปนะครับลูกค้าต้องการจะตั้งค่า control พวงมาลัยนะครับตั้งค่ายังไงนะครับผมจอ Android US-TECH ที่ทางร้านขายนะครับตั้งค่าไม่ยากนะครับผมเข้าไปที่เมนู SW Learning นะครับผมตัวทุกอย่างของปลั๊กเนี่ยไม่ต้องต่อนะครับเพราะปลั๊กเป็นตรงรุ่นมี control พวงมาลัยในตัวนะครับรุ่นไหนที่มีรับรองว่าใช้ได้แน่นอนนะครับผมวิธีการเข้า SW Learning เสร็จปุ๊บกด Start นะครับปุ๊บ นะครับแล้วก็นี่ฮะสังเกตสัญลักษณ์นี่เป็นสีแดงเขาบอกให้มากดตรงนี้นะครับผมที่พวงมาลัยนะครับผมอย่างผมตัวอย่างจะเซตเป็นตัว เพิ่มเสียงนะครับผมก็กดนี่นะครับให้เป็นสีเขียวตัวนี้ขึ้นสีเขียวปุ๊บกดบวก1ครั้งนะครับจบนะฮะต่อไปทำปุ่มต่อไปครับผมนี่ฮะลดเสียงนะครับผมลดสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นนะครับลดเสียงนะครับผมต่อไปปุ่มซอสนะครับผมซอสก็คือโหมดนะครับผมกดปื๊ดให้ขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะครับมากดโหมดตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มอะไรปุ่ม next นะครับปุ่ม next นี่นะครับผมนี่นะฮะก็กด next ตัวนี้ไปนะครับผม แล้วก็ย้อนกลับนะครับนี่นะครับกดปุ๊บนี่ก็มากดตรงนี้เสร็จปุ๊บกด END จบการทำงานได้เลยครับผมย้อนหลังกลับไปนี่นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงผ่าน control พวงมาลัยนะครับผมใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจจอ Android นะครับทางร้านมีหลากหลายรุ่นมากนะครับผม โตโยต้านะครับผม Honda นะครับ Mitsubishi นะฮะนิสสันนะฮะ Ford นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ